ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ มากับคนตาดีก็หาเจอครับ อย่างผมนี่ไม่ได้กินแน่นอน กูเดินมาแล้วกันมันเนี่ยกูข้ามไปข้ามมาอยู่
เอานี่อีกหนึ่ง
นี่ครับ ถ่ายให้ใครดู พิษณุ พิษณุ มึงมาดูเห็ดกูเลย มึงมา จะปล่อยให้ จะปล่อยให้ใหญ่ก็ไม่ได้เหรอ คนเต็มหมดเหรอ แป้งนั่นของกู แป้งนี่ของกู โอ้ เป็นเจ้าของไปเบิด เออ เฮ้ย มึงเดินเรียบเรียบตามมันเนี่ยกูว่าเจออีกแล้ว มันคล้ายๆเป็นเห็ดกระโดดเนาะ
อืม
สนใจทักมาได้ครับ โลละพัน มีเหรอทำบุญเหรอ มีป่ะ โอเคครับ ติดตามชม อี พี ต่อไป